คือการสอบการสอบไม่ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องเก่งนะ แต่เราจะดูกระแสจิตในวันที่ปฏิบัติ เพราะบางท่าน คือกระแสจิตมาดี แต่เวลาไปสอบในบางครั้งอาจจะไม่เห็น แต่บางท่านกระแสจิตอาจจะไม่ได้เลย แต่ว่าไปสอบวันนี้ทำไมเห็น เพราะว่ากระแสจิตดี คือเราเราจะดูกระแสจิตในแต่ละครั้งในการฝึก บางท่านกระแสจิตดีสะอาดมากในวันนั้น การเห็นก็เป๊ะเลยนะ มันจะดูที่กำลังและก็กระแสจิตในแต่ละครั้ง เพราะว่าการฝึกแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน บางคนบางคนเข้าใจผิดว่าการเห็นจะต้องเห็นทุกครั้งเหมือนเหมือนกัน แล้วก็ต้องมีอารมณ์เหมือนเหมือนกันทุกครั้ง ไม่ใช่ อารมณ์การปฏิบัติในแต่ละครั้งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ มันจะดูกำลังจิตในแต่ละครั้งว่าเรามีกำลังจิตขนาดไหนอายกตัวอย่างนะคะ อย่างอย่างอาจารย์จะดูอ่าดูดวงให้คนเนี้ย หรือจะดูให้คนนี้ คืออาจารย์ป่วยอยู่โรคประจำตัวอยู่แล้วคือ พักผ่อนไม่พอนอนน้อย ก็จะเวียนเวียนแล้วก็เหมือนบ้านหมุนตลอดเลย จนกว่าพักให้พอค่อยๆ ปรับร่างกาย แล้วก็สภาพร่างกายจะก็จะกลับมาดี ทั้งที่อาจารย์เวียนอยู่ แต่มีคนมาขอดูดวงเขาเขาลำบากมากเขาเขาต้องการเพราะเขามาไกล คือเขาอยากให้ช่วย อาจารย์ก็ตั้งสติกำลังจิตอ่ะวันนี้อ่ะตายเป็นตาย ถือว่าเราช่วยเขา เราตั้งจิตไปเลยว่าเราเมตตาเขาเราจะช่วย ทุกอย่างอาการณขณะนั้นหายหมด พอหายหมด เราตั้งจิตเมตตาเขาจะช่วยเขากำลังจิตเราดีกำลังจิตเราสะอาด เราสามารถดูได้ชัดเลย เป๊ะทุกอย่าง แต่ถ้าจิตเรามีกังวลเราตัดจิตไม่เป็นอ่ะสมมุติเรากำลังจะมาดูตรงนี้เรามีกังวลเรามีลังเลสงสัยเราตัดจิตเหล่านี้ออกไม่ได้ เราก็จะเพี้ยนไปทุกอย่าง แต่ถ้ากำลังจิตเราดีกำลังจิตเราเมตตากำลังจิตเราไม่มีเพี้ยน ไม่มีคำว่าอุปทาน เรามั่นใจในตัวเองว่าเราจะต้องทำได้ในวันนี้ แค่คิดเท่าแค่เท่านี้แหละกำลังจิตเราดีกำลังจิตเราเข้มแข็งกำลังจิตเราสะอาด วันนี้เราถือว่า เราทำความดีมาตลอด วันนี้เราถือศีลห้ามาทั้งวันเราชัดละ เราจะเข้าไปสอบจิต เราจะทำตรงเนี้ย เราจะสัมผัสไปตรงเนี้ย เชื่อไหมว่ามันได้มันชัด